เช้านี้ที่หมอชิต
ส่วนอีกด้านหนึ่งเมื่อวานก็มีเลขานุการธนาคารทหารไทยเนี่ยออกมาแจ้งข้อมูลต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะว่าทางหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้ลาออกจากการเป็นกรรมการของทางธนาคารแล้วค่ะโดยให้มีผลทันทีตั้งแต่ 26 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะโดยนายเอกพล ณ สงขลาเลขานุการธนาคารทหารไทยได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ขอลาออกจากการเป็นกรรมการธนาคารมีผลตั้งแต่ 26 มิถุนายนสำหรับตำแหน่งกรรมการธนาคารทหารไทยของพลเอกประยุทธ์นั้นก็เป็นที่นั่งในส่วนของกองทัพบกที่ถือหุ้นใหญ่อยู่ในอันดับ 8 ประมาณ 546 ล้านหุ้นค่ะซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วน 1.25% ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็จะมีผู้บัญชาการทหารบกเข้ารับตำแหน่งเป็นปกติค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต